นิทรรศการที่ว่านี้เป็นอย่างไรมีรายละเอียดอะไรบ้างมีความน่าสนใจตรงไหนเพราะว่าบอกได้เลยว่า ผลงานเนี่ย แตกต่างจากที่เราเคยจัดแสดงนะคะมีมุมมองมี ความ เรียบง่ายแต่ว่ามันมีพลังอยู่ในนั้นนะคะลองฟังดูนะคะเสียงสัมภาษณ์ของอาจารย์กฤษณะบุญเทียนนะคะเป็นอาจารย์ด้วยแล้วก็เป็นนิสิตปริญญาโทสาขาวิชาศิลปะและการออกแบบภาควิชาศิลปะและการออกแบบคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเกี่ยวกับนิทรรศการภาพถ่ายการสร้างสรรค์ผลงานภาพถ่ายที่สื่อถึงความสงบและแนวคิดของพระพุทธศาสนาค่ะ
คือ ปกติเป็นคนชอบเข้าวัดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เหมือนกับ ไปแล้วชอบบรรยากาศของวัดนะครับ ชอบบรรยากาศของความสงบแล้วก็ได้เห็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยด้วยแล้วก็สัญลักษณ์เกี่ยวกับทางพุทธศาสนา ก็อาจจะเป็นการ เหมือนกับ ซึมนะฮะแบบเหมือนกับคล้ายๆนะฮะแล้วทีนี้ อย่างเวลาไปวัดเนี่ยเราก็จะ เห็น กระดิ่งนะได้ยินเสียงกระดิ่งนะก็คือเราได้สัมผัสทั้งตาที่มองแล้วก็ทั้งหูด้วย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามัน รู้สึกสงบรู้สึกสบายใจนะครับ แล้ว เกิดแรงบันดาลใจจาก ตรงนั้นขึ้นมา ก็มาเข้าในคอนเซปต์ของงาน ในแนวความคิดของงานเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยความเจริญเติบโตของ วัตถุนะครับกับความคิดความรู้เนี่ย มันเจริญเติบโตควบคู่กันไปแล้วก็ส่งเสริม ให้คนเนี่ยอยู่กันอย่างสงบสุข แต่ ก็ต้องมีตัวบ่มเพาะนั่นก็คือศาสนาซึ่งศาสนาพุทธก็เป็นอีกศาสนาหนึ่งที่บ่มเพาะ ด้านคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ทีนี้ การเรียนรู้เรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณเนี่ยก็ ในทางศาสนาพุทธก็จะประกอบด้วยศีลสมาธิและปัญญานะครับศีลเนี่ย ก็คือการที่เรา มีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับเพื่อนมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็สมาธิก็คือการ ที่เรามีจิตสงบเหมือนกับปราศจากความโลภความโกรธความหลง ปัญญาก็คือการรู้จริง เห็นจริง เห็นตามความเป็นจริงนะครับแล้วก็คลายความเห็นแก่ตัวอันนี้คือในทางของศาสนาพุทธ ส่วนความสงบเนี่ย ก็ละทิ้งหรือหยุดความโลภความโกรธความหลงด้วยนะครับความสงบตามแนวความคิดของพระพุทธศาสนาก็คือ เราไม่เอาความคิดไปยุ่งกับสิ่งที่เรามองเห็นนะครับเช่น เราไม่เอาความคิดเราไปดัดแปลงกับสิ่งต่างๆนั้น ให้รู้ตามความเป็นจริงนะครับไม่ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งต่างๆให้เราแยกเรากับความคิดและเราก็จะเห็น ความชอบความชังความเกลียดอย่างนี้ครับอันนี้คือแนวความคิดทางพระพุทธศาสนาซึ่งผมนำมาใช้เป็นแนวความคิดในการสร้างงานสร้างผลงานภาพถ่ายนะครับผลงานภาพถ่ายเนี่ยจะเชื่อมโยงกับแนวความคิดทางพระพุทธศาสนาแล้วก็ศาสตร์ของศิลปะมาเชื่อมโยงกันเพื่อแสดงออก ถึงความสงบตามแนวความคิดของพระพุทธศาสนานะครับอันนี้คือ แนวความคิดที่หลักๆและส่วน วิธีการ ถ่ายภาพ ผมได้ไปสัมภาษณ์ ท่าน อาจารย์ยันยง โพลารชินนะครับและอาจารย์วรนันท์ชัชวาลทิพากรนะครับ ซึ่งท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ศิลปะภาพถ่ายนะครับท่านก็ได้ให้ความรู้ นะครับในการ ถ่ายภาพว่าการถ่ายภาพความสงบเนี่ย ในมุมมองของท่านเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งผมก็ได้รับฟังความรู้จากท่านแล้วก็นำมาวิเคราะห์นำมาเป็น ความรู้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ได้นำภาพของศิลปิน ที่มีชื่อเสียงของประเทศนะครับ มาวิเคราะห์ครับรวมทั้งภาพของศิลปิน นักถ่ายภาพด้วยนะครับซึ่งจะมีทั้ง แนวสารคดี แนว พิกโทเรียลนะครับแนว เป็นแนวศิลปะก็มีนะฮะแล้วก็ ช่างภาพที่เป็นนักเขียนด้วยนะครับ ก็ถือว่ามีความหลากหลายนะครับแล้วก็มีความหลากหลายในเรื่องของมุมมองด้วยแล้วก็วิธีคิดด้วย ผมก็นำมาวิเคราะห์ เรื่ององค์ประกอบศิลป์นะครับเรื่องทัศนธาตุในการใช้ ว่า ช่างภาพเนี่ยเขาใช้ วิธีการจัดองค์ประกอบศิลป์แบบไหนใช้ทัศนธาตุอะไรบ้างในการ สื่อมาแล้วเนี่ยภาพสามารถ สร้างความสงบได้นะครับ รวมทั้งเทคนิคการถ่ายภาพด้วยซึ่งพอมาวิเคราะห์เนี่ย ก็จะได้เป็นสมการขึ้นมานะครับสมการเนี่ยผมได้มา4สมการนะครับซึ่ง ลองนำไปใช้กับ ภาพถ่ายนะครับแล้วก็เอา วิธีการนั้นกับ วิธีการที่ผมมีอยู่ด้วยนะครับผสมผสานกันนะครับมันก็จะเกิดมาเป็น ภาพถ่ายที่ มีทั้งทฤษฎีเกี่ยวกับองค์ประกอบศิลป์แล้วก็ทัศนธาตุ ความรู้สึกหรืออารมณ์บางอย่างในขณะนั้นของเรา
ผลงานที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้มีกี่ผลงาน
มีภาพเดี่ยว13ภาพนะครับแล้วก็มีภาพชุด2ชุดครับซึ่งทั้งภาพเดี่ยวและภาพชุดเนี่ยก็ จะมีคำ อธิบายใต้ภาพอยู่นะครับก็สามารถที่จะไป อ่านแล้วก็ดูว่าภาพนี้ให้ความรู้สึกมีความคิดแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับได้
ค่ะภาพถ่ายที่นำมาแสดงนี่ส่วนใหญ่ถ่ายที่ไหนคะจะหลายที่หรือว่าที่เดียวคะ
ส่วนใหญ่ถ่ายก็คือถ่ายในวัดนะครับ แต่ ถ่ายหลายวัดครับในพิษณุโลกนะครับ มี อย่างเช่นวัดราชบูรณะนะครับอันนี้ก็จะไปหลายครั้ง วัดเทพคุณชรนะครับแล้วก็ ที่เขาสมอแคง วัดสะสองพี่น้อง วัดเจดีย์ทองนะครับวัดอรัญญิกแล้วก็มีตะเวนก็คือตะเวนวัดใกล้ๆด้วยครับเช่น วัดสุสวาท วัด พายชุมพล นะฮะก็จะอาจจะเป็นวัดที่แบบเป็นวัดเล็กๆนะฮะด้วยนะครับเพราะว่าซึ่งจริงๆวัดเล็กๆต่างๆ เนี้ยก็จะมีอะไรซ่อนอยู่ เยอะเหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นอ่ะเราไปแล้วเราไปเจออะไรบ้างทุกครั้งที่ไปก็จะมีความรู้สึกหรือมุมมองอะไรจะเปลี่ยนไปนะครับตามสภาพ ตามบรรยากาศนะเช่นผมไปตอนเช้า ก็จะเจอ แสงอีกแบบนึงตอนกลางวันก็จะเจอแสงอีกแบบนึงใช่ไหม แล้วก็ตอนเย็นบางครั้งฝนตกก็มีอย่างเงี้ยครับแต่บางครั้งก็ไปแล้วไม่ได้รูปเหมือนกัน นะกลับมาแบบ ก็ไม่ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นแบบชินไปแล้วครับเพราะว่าไปทุกครั้งเนี่ยจะได้รูปทุกครั้งก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ไป ก็จะเริ่มจากที่โบสถ์ก่อนนะครับ แล้วก็ดูรอบๆวัดว่ามีอะไรบ้าง ที่ มีมุมมองหรือสิ่งที่น่าสนใจ ที่มันจะช่วยให้เราสงบได้นี่นะฮะหรือ บางครั้งคนก็เยอะเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นวัดใหญ่นี่นะครับ เยอะเหมือนกันบางครั้งก็ไม่ได้รูป
อาจจะให้พูดถึงลักษณะหรือแนวของรูปที่ออกมานิดนึงอะค่ะให้คนฟังได้นึกภาพออกว่าเป็นแนวไหนลักษณะอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะอะไรอย่างนี้ ลักษณะของภาพ อารมณ์ของภาพก็คือ จะดูนิ่งๆนะครับ สีก็จะถ้าในภาษาผมก็คือสีหม่นเทา คือใช้วิธีการขององค์ประกอบศิลป์นะครับก็คือเส้นแนวนอนแนวตั้ง เส้นที่ดูสงบนิ่ง นะหรือบางครั้งจุดที่เล็กๆไม่ใหญ่ แต่ว่ามีล้อมรอบด้วยสเปซ ด้วยพื้นที่ว่างนะครับมันก็จะทำให้ภาพดูสงบนะครับ มีระยะ ที่ลึกเข้าไป บางครั้งก็อาจจะซ่อนอะไรบางอย่าง ทำให้ คนดูอาจจะจินตนาการนะครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะก็เชิญคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะกับนิทรรศการภาพถ่ายการสร้างสรรค์ผลงานภาพถ่ายที่สื่อถึงความสงบและแนวคิดของพระพุทธศาสนานะคะที่หอศิลป์อาคารวิสุทธิกษัตริย์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะตลอดเดือนกันยายนนี้เลยนะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เอาว่าพูดง่ายๆว่าเป็นวันและเวลาราชการนั่นเองค่ะชมผลงานภาพถ่ายฝีมือของเจ้าตัวที่ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ คุณกฤษณะบุญเทียงค่ะนิสิตปริญญาโทสาขาวิชาศิลปะและการออกแบบคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้เลยนะคะ